ทำนายความฝัน ฝันว่ามีคนมาขอแต่งงาน ฝันว่ามีคนมาขอแต่งงาน เป็นฝันที่ไม่ดีในเรื่องความรักค่ะ หมายถึงท่านจะเกิดความทุกข์ใจ จะเกิดความสับสนว้าวุ่นใจ มีความทุกข์ใจในเรื่องความรัก มีความเศร้า ฝันว่ามีคนมาขอแต่งงาน หากในความฝันท่านมีความสุขมากเท่าไหร่ ยิ่งในความฝันมีความสุขมากเท่าไหร่ ในชีวิตจริงก็จะยิ่งทุกข์ระทมขมขื่นมากเท่านั้น เป็นช่วงที่ความรักเกิดความหวั่นไหว ไม่มีความสุขในเรื่องความรัก ได้รับข่าวร้าย ฝันว่ามีคนมาขอแต่งงาน ให้ระวังถูกร้องเรียน มีคนร้องเรียน หากท่านเป็นข้าราชการ ก็อาจจะมีคนร้องเรียนพฤติกรรมของท่านต่อหน่วยงานที่ว่าท่านทำราชการอยู่ ฝันว่ามีคนมาขอแต่งงาน แปลว่าหลังจากนี้ภายในสี่เดือน ท่านจะยังไม่เจอคนที่เหมาะสมที่ท่านจะแต่งงาน หรือคบหาจริงจังเพื่อดูใจเป็นคู่ชีวิตในอนาคต ฝันว่ามีคนมาขอแต่งงานในชีวิตจริง จะเป็นคนที่มีคู่ยาก หาแฟนยาก หรือเป็นดวงไร้คู่ เป็นคนที่มีคู่ยาก การงานเนี่ยให้ระวังจะโดนร้องเรียน หากท่านทำงานผิดกฎหมาย หรือแอบทำอะไรที่มันผิดกฎหมาย อาจจะมีคนแอบร้องเรียนได้ เช่นท่านแอบขายเทปผีซีดีเถื่อน ขายยงขายยาอะไรแบบนี้ก็จะโดนร้องเรียนได้ค่ะ ฝันว่ามีคนมาขอแต่งงาน ให้ระวังจะมีปัญหา ท่านกำลังจะมีปัญหากับพวกทหารตำรวจ เป็นช่วงที่ว่าท่านน่ะจะมีศัตรูทางด้านความรักเป็นผู้หญิงที่ผอมขาวสวย ท่านจะมีคู่แข่งทางด้านความรักที่น่ากลัว และมีศัตรูจ้องคิดร้ายค่ะ ฝันว่ามีคนมาขอแต่งงาน เป็น เป็นสิ่งที่ว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ควรจะแก้เคล็ดนะ ควรจะไปทำบุญ ควรจะไปทำบุญ กรวดน้ำ ควรจะไปทำบุญ กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร เพื่อให้อะไรอะไรมันดีขึ้น ฝันว่ามีคนมาขอแต่งงาน ยิ่งในความฝันท่าน เอ่อ มีความสุขมากเท่าไหร่เนี่ย ในชีวิตจริงเนี่ย จะยิ่งเสียใจเพราะเพศตรงข้าม เป็นจังหวะที่ อ่า รักเขาข้างเดียว หรือไปชอบเพศตรงข้าม ไปชอบเพศตรงข้ามแล้วเกิดผิดหวังในความรัก ฝันว่ามีคนมาขอแต่งงาน อาจจะมีดวงที่จะต้องเกี่ยวกับการย้ายที่อยู่ การย้ายงาน การย้ายที่อยู่ค่ะ การย้ายงาน การย้ายที่อยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขนำโชคนะคะ เลขนำโชค สาม แปด สาม แปด สอง สอง สี่ หก สาม แปด สอง สอง สี่ หก ค่ะ